เชื่อมโยงมากับโครงการนี้กันเลยนะครับ
อือฮึ
อย่างที่คุณศรีนาได้บอกไป มีของดีของช็อปของน่าเที่ยว แล้วก็ที่พักรองรับกับโครงการนี้ไว้ด้วย
ใช่ค่ะ กับโครงการแอ่วเหนือคนละกึ่งคุณผู้ชม
ครับ
ถ้าใครอยากทราบนะคะว่าโครงการนี้จะมีรายละเอียดอย่างไรมาค่ะดิฉันจะเล่าให้ฟัง ทางด้านของที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะคะ และโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย ดินโคลนถล่มหรือสปช.และสปช.ส่วนหน้าค่ะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าภายหลังที่นายกรัฐมนตรีได้เปิดงานโครงการ Thailand Winter นะคะเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวทุกมิติที่ผ่านมานั้นนะคะ ทางด้านของรัฐบาลค่ะก็ได้ติดตามการดำเนินการเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวในโซนพื้นที่ภาคเหนือ 17 จังหวัดเลยนะคะ ซึ่งเริ่มต้นวันนี้คุณผู้ชม 1 พฤศจิกายน ซึ่งพบว่ามีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้ว ทั้งนี้รัฐบาลก็ขอเชิญชวนประชาชนนะคะ เข้าร่วมลงทะเบียนแคมเปญแอ่วเหนือคนละครึ่ง โดยททท.ได้ร่วมกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่พักโรงแรมร้านค้าร้านอาหาร กิจกรรม DIY แหล่งท่องเที่ยวร้านขายของที่ระลึกมอบส่วนลดไปเลย 50% มูลค่าไม่เกิน 400 บาทจำนวน 10,000 สิทธิ์ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ครับผมโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะครับก็เปิดเผยรายละเอียดโดยสิทธิ์ในการใช้ส่วนลดเนี่ยเขาบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ณโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการในพื้นที่ภาคเหนือ 17 จังหวัดโดยมีระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยภายใน 3 วันนะครับนับจากเวลาที่ได้รับข้อความยืนยันการเข้าร่วมโครงการดังกล่าวทั้งนี้ครับททท.จึงขอสงวนสิทธิ์ให้กับผู้ที่ลงทะเบียนในรูปแบบผู้ลงทะเบียนก่อนจะได้รับสิทธิ์นะครับโดยจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนวันแรกนั่นก็คือวันนี้เลยพฤศจิกายนครับวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับกับการสมัครเข้าร่วมโครงการที่เว็บไซต์ www.lเหนือคนละครึ่ง .com แหละครับ